สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่องของแม่ดาว family อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเจอกันนะคะ กับต้นนี้เลยนะคะอโกลนีมานะคะตระกูลอโกลนีมานะคะ ก็เป็นไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่หลายๆท่านนะคะ ชื่นชอบแล้วก็สะสม กันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากตระกูลนะคะอโกลนีมานะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายสี หลากหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งให้สีสันที่สวยงามมากๆเลยนะคะแม่ดาก็ชื่นชอบ และก็เก็บสะสมไว้พอสมควรเลยนะคะ วันนี้ แม่ดาวจะมาพูดถึงนะคะ การซื้อมาหลังจากการซื้อมานะคะอโกลนีมานะคะทำยังไงให้โตแล้วก็แตกพุ่มนะคะได้สวยงามนะคะ ซึ่งกระถางนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะแม่ดาวไปคัดมานะคะ จากในสวนเนาะจากในสวนที่แม่ดาวเลี้ยงไว้นะคะ ก็คัดมาเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนกระถางค่ะ สังเกตได้นะคะ ก็คือใบใหม่ที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยจะมีใบที่เล็กลง นะคะ หลังจากที่เราซื้อมาเนี่ย ได้หลายเดือนแล้วนะคะ อาหารในกระถางของเขาก็หมด นะคะ หมดแล้วก็สังเกตได้ตรงไหนนะคะ เขาก็จะมีดอก เพราะว่าถ้าต้นเขาสมบูรณ์นะคะ ดอกเขาโผล่ขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็ สารอาหารถ้าสารอาหารไม่เพียงพอเนี่ยเขาก็จะดึงไปเลี้ยงตรงดอกตรงลำต้นให้สมบูรณ์มากกว่า แล้วใบเขาก็จะเล็กลง เพราะฉะนั้นอาหาร ข้างในกระถางของเราก็ไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ นี่นะคะ รากก็ล้นกระถางไปหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ จะมา แนะนำนะคะ ข้อสังเกตนะคะว่าเมื่อไรครูควรเปลี่ยนกระถางนะคะ ก็สังเกตจากยอดของเขาเนาะยอดของเขาแล้วก็ฟอร์มของเขาเนี่ย จะแคะแกรนนั่นเองแล้วก็ใบ ที่ออกมาใหม่แบบนี้นะคะ นี่ค่อนข้างใบเล็กเลยนะคะ ซึ่งใบเดิมของเขาจะเป็นใบที่ใหญ่นะคะ จะใหญ่กว่าเห็นไหมคะ แล้วก็ใบใหม่เนี่ย จะเล็กลงนะคะ แล้วก็ดูสังเกตจากมะพร้าวสับหรือว่าเครื่องปลูกวัสดุปลูกของเขานะคะ ว่า ถ้าสังเกตจากกาบมะพร้าวก็ได้นะคะ กาบมะพร้าวหรือมะพร้าวสับนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็จะยุ่ยหมดแล้วนะคะ แบบนี้ควรเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ ต้นอโกลนีมาของเราเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตนะคะ หรือว่าจะทำให้เด็กๆเขาแคะแกรนได้นะคะ แล้วก็ไม่แตกยอดไม่เป็นทรงพุ่ม แล้วก็ใบเขาก็ไม่สวยด้วยนะคะ เราก็ควรที่จะเปลี่ยนกระถางทันทีเมื่อมีเวลาเลยนะคะ จะทำให้กระตุ้นนะคะ การแตกยอดใหม่ได้ด้วยนะคะ การเปลี่ยนกระถางหรือว่าการเติมสารอาหารเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้ น้องเขามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ใบใหญ่ใบกว้างสีก็จะสดใสอยู่เสมอไม่ซีดนะคะ ก็ประมาณ 6 เดือนนะคะ ก็ควรเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ต้องลองดูวัสดุปลูกของเราอีกทีนะคะ รวมไปถึง ขนาดกระถางนะคะ หรือว่ารวมไปถึงระหว่าง 6 เดือนเนี่ย หรือว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้มีการ บำรุงเขายังไงนะคะ มีการพ่นทางใบไม้บำรุงแบบไหนนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ สังเกตได้นะคะ ถ้าเขามีดอกก็ใบเขาก็จะเริ่มเล็กลงแล้วนะคะ ในการ เปลี่ยนกระถางก็ง่ายๆเลยนะคะ วัสดุปลูกก็ มีไม่เยอะก็แล้วแต่ว่า ทุกท่านนะคะ มีวัสดุปลูกแบบไหนนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ เน้น วัสดุที่โปร่งนะคะ ก็เน้นมะพร้าวสับนะคะ กับ มาของแม่ดาวเนี่ยจะเป็นมะพร้าวสับนะคะ แกลบมีทั้งแกลบดิบแกลบดำนะคะ แกลบดิบแกลบดำ ขุยมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสับดินนะคะ ดินถุงก็ได้นะคะ มีทรายปนด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้รากของเขาเดินดีนะคะ หาเลี้ยงอาหารได้นะคะ แบบนี้นะคะ รากของเขาก็เต็มเลยนะคะ ก็ควรเปลี่ยนแล้ว แบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ นี่คือข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ในการที่จะ เปลี่ยนกระถางนะคะ หรือไม่ก็ กะระยะเอานะคะ ว่าประมาณ 6 เดือนก็เปลี่ยนกระถางให้เขาทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ไม่ให้เขานะคะ ได้ชะงักการเจริญเติบโตให้เขาสีสวยสดใสอยู่สม่ำเสมอเลยนะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับการขยายพันธุ์นะคะ ก็ ขึ้นอยู่กับ สะดวกเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆชอบการขยายพันธุ์แบบไหนนะคะ จะตัดปักชำนะคะ จะแช่น้ำก็ได้นะคะ หรือว่าชำในวัสดุเพาะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรายเป็นขุยมะพร้าว ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับ การสะดวกนะคะ หรือว่า ชอบแบบไหนนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ทำกันได้นะคะ แล้วก็ในการตัดเนี่ย มันจะดีตรงที่ว่าจะกระตุ้นนะคะ ให้เขาแตกยอดใหม่นั่นเองเนาะ นี่นะคะ ถ้าแบบนี้ฟอร์มเขาไม่สวยแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาอยู่กับเพื่อนๆ นะคะ เพื่อนๆของเขาแล้วก็เบียดเสียดกันเยอะมาก ทำให้ทรงเขาไม่สวยนะคะ เราก็ทำการตัดได้นะคะ ในการขยายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะมาแนะนำอีกทีนะคะ ว่าขยายพันธุ์ยังไงนะคะ แล้วข้อดีคืออะไรนะคะ นะคะ คลิปนี้แม่ดาวขอฝากไว้สั้นๆ แค่นี้แล้วกันเนาะในการสังเกตนะคะ ข้อสังเกตว่าเราควรเปลี่ยนกระถางเมื่อไหร่นะคะ แล้วทำยังไงให้น้องสวยนะคะ สวยตลอดปีโดยที่ไม่ชะงักนั่นเองนะคะ ต้นนี้ก็เช่นกันนะคะ ใบรู้สึกว่าจะเล็กลงแล้วนะคะ ก็ต้องทำการเปลี่ยนกระถางเช่นกันนะคะ ทั้งหมดนี้ที่แม่ดาวคัดมาก็คือจะทำการเปลี่ยนกระถางทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เหมือนที่แม่ดาวแนะนำไปนะคะ ข้อสังเกตง่ายๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ดาวขอฝากไว้เพียงแค่นี้ละกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันกับอโกลนีมาในคลิปหน้าละกันนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ